หลังจาก หน้าร้าน ขายต้นไม้ ขายกิ่งฝรั่ง หงเป่าสือนี่นะ ไปเมื่อวันก่อนแล้วนะครับก็มี พวกพวก พวกเรานี่นะครับ ได้โทรเข้ามาสอบสอบถามนะครับว่า หลายคนด้วยกันนะครับ ก็สรุปประเด็นคำถามเขาก็ มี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 สองหัวข้อใหญ่ซึ่งผมจะนำมา มานำเรียนในคลิปนี้นะครับ ซึ่งซึ่งคิดว่าคนอื่นก็คงจะจะต้องการ รู้ต้องการทราบด้วย คือประเด็นแรกคือข้อแรกก็คือว่า เขาถามว่าเมื่อเมื่อเรา เปิดร้านอย่างนี้แล้วเราจะไม่ เราจะไม่ไอ ไอ นำต้นไม้อะไรมาขายบ้าง นะครับ พื้นที่กว้างขวาง อย่างนี้ จะมีต้นไม้อื่นมาไหมมีพันไม้อื่นมาไหมหลากหลายไหม ในทำนองนี้อ่ะคือคือประเด็นแรก ประเด็นที่สองก็คือว่า แล้ว ไม่ไม่ฉลอง เปิดร้านใหม่นี่ไม่มีโปรโมชั่นอะไรเลย นะครับ นะครับผมจะก็ เดี๋ยวผมจะนำเรียนในสองประเด็นนี้ในสองข้อนี้นะครับ สำหรับในประเด็นแรกนะครับว่า ว่าผมจะ เมื่อมีหน้าร้านแล้วนี่จำหน่าย ต้นไม้ พันไม้อะไรบ้างนะครับผมก็เรียนว่า นะครับผม ผมทำ ทำต้นไม้นี่ ก็ ก็อยากอยากรู้ต้นไม้นั้นจริงๆจังๆและผมเชื่อว่าต้นไม้นั้นต้องดีจริงจะมีประโยชน์ต่อพวก ต่อเกษตรกรจริงผมจึงทำ นะครับเพราะฉะนั้นนี่ในประเด็นนี้ผมยืนยันว่า ก็ขอเรียนว่าผมจะยังคงขายเฉพาะ ฝรั่งหงเป่าสือ นะครับฝรั่งไส้แดงหงเป่าสืออยู่นะครับ ผมจะยังไม่ขายพันธุ์อื่น นะครับเพราะว่า ผมต้องการที่จะ มีความ มีความลึกซึ้งมีความ มีความรู้ในต้นไม้ชนิดนั้นๆนะครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่ขายขายแล้วก็ ไม่ ไม่รู้เรื่องเรื่องการปลูกเรื่องการ การให้ผลผลิตเป็นไงการโรคและแรงเป็นไง นะครับผมอยากอยากรู้ ในสิ่งที่ผมขายด้วยเพราะดังนั้นนี่ต้นไม้อื่นนี่ผมยังไม่มีความเชี่ยวชาญผมยังไม่มีความรู้ผมจะเลยจะยังไม่ขายนะครับโอกาสต่อไปนี่ไม่แน่ นะครับในช่วงนี้นี่ผมขอยืนยันว่า ผมจะ ผมจะขายแต่เฉพาะฝรั่งไส้แดงหงเป่าสืออย่างเดียวซะก่อนนะครับเพราะผมคิดว่าผม ผมได้ศึกษาผมได้ ผมเชื่อว่า ฝรั่งหงเป่าสือนี่จะจะมีประโยชน์ ปลูกแล้วจะทำเป็นเชิง เศรษฐกิจได้นะครับ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นผมเลยทำแต่ ขายแต่เฉพาะ กิ่งพันธุ์หงเป่าสือซะก่อน และ ครับในสำหรับประเด็นที่สองนะครับเกี่ยวกับว่า เพื่อเป็นการฉลอง การเปิดร้านใหม่นี่ เราจะจัดโปรโมชั่นอะไรดี นะครับ ผมก็มาเลยมาลงตัวที่ ที่ฝรั่งชุดนี้นะครับ ฝรั่งชุดนี้นี่คือฝรั่ง จากกิ่งเสียบยอดนั่นแหละ ซึ่งผมได้ ได้ทำการ ตัดแต่งกิ่ง ตัดตัดยอดเด็ดยอด นะครับเพื่อให้เขา แตกออกมา สองกิ่งนะครับเป็นทรงพุ่ม เพิ่งได้ทรงพุ่ม ฐานแรกพูดง่ายว่าเป็นฐานแรกเป็นชั้นแรกนะครับเพิ่งออกชุดนี้เพิ่งมีออกมาสองกิ่ง นะครับมีออกมาสองกิ่งนะครับ จะมีลักษณะสองกิ่งอย่างนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนี่ชุดนี้ผมจะขายที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับต่อต่อหนึ่งกระถางเลยชุดนี้จะบรรจุอยู่ในกระถางผมจะเอา เอาลงกระถาง แปด แปดนิ้ว นะครับซึ่ง ซึ่งโดยปกติแล้วผมจะขายสองร้อยห้าสิบ ผมก็เลยนำเอา ฝรั่งชุดนี้ล่ะมาจัดโปร โดย โดยที่จะ จัดโปรให้สำหรับผู้ที่ ต้องการปลูกจริงๆนะครับ ผู้ที่จะต้องการปลูกเป็นสวน นะครับ โดย โดยจะคิดราคาจัดโปรลดลงมาเลยต้นละห้าสิบบาท เหลือสองร้อยบาทนะครับ ใน จากเดิมปกติสองร้อยห้าสิบนะครับ ช่วงฉลองเปิดร้านใหม่ซะก็เลยบอกว่า ขายต้นละ สองร้อยบาท นะครับ แต่ทีนี้ประเด็นปัญหาก็ เมื่อผมไปศึกษาเกี่ยวกับการส่ง นะครับการส่ง ถ้ามาซื้อ ที่สวนนี่โอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้าไปคิดเรื่องการส่งแล้วนี่ มันจะส่ง ส่งแล้วต้นไม้ด้วยสภาพที่สมบูรณ์ คงคงเดิมนี่ จะส่งด้วยกล่องผมไม่เอานะครับกล่องกล่องกระดาษเนี่ยผมผมผมไม่ใช้เพราะว่า ผมเห็นสภาพแล้วส่งส่งไปมีใบเฉาใบอะไรนะครับ ผมก็ไปดูที่ไปลง ไปดูที่ตะกร้า ตะกร้าใส่ผ้านะครับ ก็อันละยี่สิบบาทสองอันก็สี่สิบบาทค่าส่งก็ร้อยกว่าบาทรวมแล้วก็รวมเป็นค่าส่งเบ็ดเสร็จนี่ก็ตก สองร้อยบาท ต้นไม้สองร้อยบาทกลายเป็นสี่ร้อยบาท ผมคิดว่า มันเป็น มันแพงเกินไปนะครับถ้าซื้อไปแล้วแม้จะบอกว่าค่าต้นไม้สองร้อยแต่ค่าบวกค่าส่งแล้วรวมเป็นสี่ร้อยบาท ก็เหมือนกับว่าลูกค้านี่ได้ได้ซื้อต้นไม้สี่ร้อย ผมผมว่ามันแพงไปผมเลยไม่เอา นะครับ ไม่เอานะครับ สรุปแล้วจะไม่มีการส่งให้ไปรษณีย์เป็นรายย่อยนะครับผมเลยจัด จัดโปร โปร ใครซื้อร้อยต้น ราคา สองร้อยบาทผมส่งให้ฟรี ซึ่งการจัดส่งนั้นผมจะจัดส่งด้วย การเช่า กรงกรงเหล็กไปรษณีย์เขาจะมีกรงเหล็กซึ่ง ซึ่งผมไปศึกษาอยู่แล้วผมเคยส่งอยู่แล้ว ไอ้ ไอ้ชุดหนึ่งนี่จะส่งได้ร้อยต้นพอดีนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยจัดชุด กรงหนึ่งนี่ ส่งได้ร้อยต้นเพราะฉะนั้นนี่เลยจัดโปรว่า ร้อยต้น ราคาต้นละสองร้อยบาท ค่าส่งฟรี นะครับส่งฟรีแต่มีเงื่อนไขว่าไอ้ตัวนี้ไม่ถึงหน้าบ้านนะครับจะ ท่านต้องไปรับที่ สถานีปลายทาง นะครับไปรษณีย์ปลายทางนะครับ ไอ้ไอ้นี้ ไอ้นี้คือชุดที่ที่กำลังพร้อมปลูกนะครับกำลังสวยๆนี่ถือว่าใครซื้อไปแล้วก็คุ้มเลยครับถ้าเป็นสายเสียบนี่ รับรองว่าท่านจะมีกิ่งได้เสียบเลยทันทีนี่สองกิ่ง นะครับก็แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับเพราะกิ่งหนึ่งก็ อย่างอย่างกิ่งเสียบยอดเรานี่ก็ ขายอยู่ร้อยห้าสิบใช่ไหมครับท่านมีสองกิ่งอย่างนี้ ท่านก็ได้ไปแล้วสามร้อยอันนี้ชุด สุด พูดง่ายว่าถ้าเป็นสายเสียบหรือสาย สายไปปลูกนี้ก็ก็ต้นนี้พร้อมที่จะเจริญเติบโตเร็ว นะครับ อันนี้ผมผมเพิ่งเพิ่งชำไว้ในกระถางนี่ยอดกำลังสวยออกยอดแดงๆนี่ กำลังเจริญเติบโตนะครับถ้าเอาไปปลูกเลยนี่ก็โอเค หรือถ้าหากว่าใครยังไม่พร้อมที่จะปลูกนี่ ท่านเอาไปพักไว้ได้อีกเป็นเดือนนะครับกว่า กว่าที่รากเขาจะเต็มกระถาง เพราะฉะนั้นถือว่าสุดคุ้มเลยครับชุดชุดนี้ นะครับมีผมก็มีอยู่ไม่กี่ชุดหรอกครับ ไอ้ชุดนี้ ซึ่ง ซึ่งถ้าหากว่าปล่อยไปอีกนิดนึงนี่ ผมก็ตัดยอดยอดเข้ามาเสียบแล้ว จะทำต่อไปให้เป็นสี่ยอดแล้วไอ้ไอ้ชุดนี้ นะครับ ชุดที่ เป็นสองยอดนี่เป็นสองกิ่งนี่ นะครับก็ ก็ใคร ใครสนใจ ชุดใหญ่ๆอย่างนี้ก็ ก็โทรเข้ามาเลยนะครับ แล้วพูดคุยกัน นะครับ และอีกตัวหนึ่ง ตัวกิ่งกิ่ง กิ่งเสียบยอดที่ยังอยู่ในถุงดำยังไม่เปลี่ยนกระถางนี่ ก็ก็ถือว่ายังคงขายเหมือนเดิมนะครับ แต่แต่แต่ชุดชุดนี้รู้สึกว่าหลังๆมานี่รู้สึกว่า จะมีแต่กิ่งสวยๆนะครับอาจจะมีอยู่สามคู่ใบหรือสี่คู่ใบก็ก็ได้นะครับ นี่ครับสวยสวยๆทั้งนั้นนะครับ เพราะ เพราะช่วงนี้นี่ผมผมจะเสียบกิ่ง กิ่งยาวกิ่งอวบหน่อย นะครับกิ่งโตขึ้นมาหน่อยในในชุดนี้ นะครับก็ยังคงขายราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแปดต้นขึ้นไปนี่ จัดส่งฟรี นะครับ อันนี้อันนี้คือ เพิ่งออกแดดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งตัวนี้ก็พร้อมปลูกเลยนะครับแต่แต่ยังไม่มียอดใหม่ แต่สำหรับตัวนี้นี่เป็นแทงยอดใหม่แล้ว ยอดออกยอดใหม่เขาออกแดงๆแล้วนี่ตัวนี้ ตัวนี้สมบูรณ์มาก นะครับรากรากเดินเต็มถุงดำแล้วไปแล้วพร้อมปลูกได้เลยแหละครับตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็ยังขาย ขายราคาเดิมไม่ได้จัดโปรนะครับชุดชุดเล็กนี่ไม่ได้จัดโปร ก็ก็ขายราคาเดิมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแปดต้นจัดส่งฟรี นะครับใคร ใครที่เตรียมที่ทางไว้ก็ ก็ ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ ท่านสั่งมาตอนไหนได้ตอนนั้นนะครับเพราะตอนนี้ของผมผมทำออกมาเยอะอาทิตย์ละ ทุกทุกอาทิตย์นี่ผมทำอาทิตย์ละสองร้อย สามร้อยต้นอยู่ นะครับก็ ทำออกมาก็ พอพอส่งให้ลูกค้านี่ครับผมทำเสียบยอดไว้ตลอดผมทำเรื่อยๆ นะครับทำไว้ทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละ สองสามร้อยต้นอยู่ครับ ทำมาก็ถ้าหากว่า พอออกแดดได้สักอาทิตย์หนึ่งผมก็ส่งให้ลูกค้าแล้วเพราะฉะนั้นลูกค้านี่สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลยนะครับก็ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ว่า ว่า ว่าของจะไม่มีนะครับท่าน ท่านพร้อมพื้นที่พร้อมตรงไหนก็มานะครับ